สวัสดีครับ Vlog PP125 ประจำวันอาทิตย์ที่ 16 มกราคม 2517 ครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรจริงๆครับ ไม่ได้เตรียมอะไรเลย เพราะว่าวันพรุ่งนี้นะฮะเป็นวันที่ต้องส่ง thesis ปริญญาโทแล้ว เวลากำหนดส่ง thesis ปริญญาโทพรุ่งนี้ก็คือบ่าย3ก็คือตอนนี้บ่าย2:43นะครับ อีกแค่24 ชั่วโมงกับอีกแค่ 17 นาทีก็จะถึงกำหนดส่งแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยไม่ได้เตรียมอะไรเลยนะฮะ จากเมื่อวันพฤหัสนะครับที่เห็นวิดีโอของจ๊อบส่งมะนาวไปที่อเมริกา ความจริงมะนาวก็ยังไม่ได้ไปอเมริกานะครับ ตอนนี้มะนาวอยู่ที่นี่อยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับ มะนาวมาค้างที่บ้านแล้วครับ แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้อยู่ที่บ้านเพราะว่าออกไปดูหนังนะฮะ ออกไปดูหนังIdol Master ที่มะนาวชอบนั่นแหละ กลับมาทีดึกก็คงไม่ได้เจอในวิดีโอนะครับ ส่วนผมก็ เขียน thesis อยู่ครับ ช่วงนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะ นอกจากเขียน thesis ความจริงก็ทำแหละ แต่ว่า ช่วงเสาร์อาทิตย์นี้ส่วนมากก็ มีแต่ thesis นะครับ ก็ส่งเมลไป เมื่อคืนก็ ส่งฉบับหนึ่งไปให้อาจารย์ แล้วอาจารย์ก็ ตรวจแก้กลับมาให้นะครับ แล้วตอนนี้ก็ยังแก้อยู่นะฮะ แล้วก็ ภายในวันพรุ่งนี้เนาะบ่าย 3ข้อแนะนำนะครับสำหรับใครก็ตามที่เขียน thesis นะฮะ อย่าอู้นะครับ <laughs> เพราะว่าไม่งั้นมันจะไม่เสร็จ มันจะแบบว่า late จนถึงสุดท้ายนะครับ ก็ วางแผนให้ดีๆแล้วกันอย่าอู้ อย่าเชื่อมั่นตัวเองในวันพรุ่งนี้มากนะครับ เพราะว่าตัวเองในวันพรุ่งนี้ก็ไม่ได้ดีกว่าตัวเองในวันนี้สักเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าอู้นะครับทำให้เสร็จให้เร็วเลยดีกว่านะครับก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะฮะแค่นี้แล้วกัน กลับไปเขียน thesis ต่อแล้ว แล้วเจอกันนะครับกับ Vlog PP125 วันอังคาร โดยมะนาว ก็กลับไปที่อเมริกาแล้วคงเป็นถึงวันพุธที่ไทยแล้วมั้งครับกว่ามะนาวจะอัพขึ้น แล้วก็วันพฤหัสกับจ๊อบวันเสาร์หน้ากับเกมแล้วที่หน้ากับผมครับ แล้วเจอกันครับ